สำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี จัดอบรมฝึกทบทวนการใช้อาวุธประจำกายให้กับกำลังพล ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยประชาชน พลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานในการประกอบพิธีโครงการฝึกอบรมครูฝึก ครูคอสำหรับการฝึกทักษะยิงปืน ให้แก่ข้าราชการตำรวจ ผู้ปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันและปราบปราม งานสืบสวน งานจราจรในสถานีตำรวจ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี ณ สนามยิงปืนของกองพันปฏิบัติการพิเศษรักษาพระองค์ กรมรบพิเศษที่ สาม รักษาพระองค์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีซึ่งได้ให้กำลังพลนะครับจากสถานีตำรวจภูธรในสังกัดได้มีการหมุนเวียนมาเข้ารับการฝึกทุกสถานีทั้งนี้เพื่อเป็นการให้เกิดความเคยชินในการใช้อาวุธประจำกายอย่างถูกต้องได้มาตรฐานสากลรวมทั้งกรณีที่เกิดเหตุที่จะต้องใช้อาวุธประจำกายก็จะได้เกิดความชำนาญตามยุทธวิธีที่ได้รับการฝึกทบทวนมาซึ่งปกติแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จบจากการอบรมมาก็มีโอกาสในการใช้อาวุธปืนน้อยมากทางสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีจึงได้เห็นถึงความสำคัญในการนำกำลังพลมาฝึกทบทวนเพื่อเป็นการลดการสูญเสียในชีวิตการได้รับบาดเจ็บและเป็นการให้เกิดความชำนาญในการดูแลชีวิตทรัพย์สินของประชาชนโดยเฉพาะในปัจจุบันเหล่ามิจฉาชีพได้มีการใช้อาวุธปืนกันมากขึ้นเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าปฏิบัติหน้าที่ทำให้เกิดการประทะและกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บขณะที่บางครั้งถึงกับเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ถ้าได้มีการฝึกทบทวนก็จะช่วยลดการสูญเสียลดลงรวมทั้งยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนอีกทางหนึ่งด้วยสำหรับในการฝึกครั้งนี้ได้เชิญวิทยากรผู้มีความรู้ความชำนาญมาฝึกให้กับกำลังพลได้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนครับ